สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลานะครับ มีรถเก๋งยอดนิยมของเมืองไทยมานำเสนอนะครับ สมาชิกท่านใดนะครับ ที่เป็นสาวกเกียร์ธรรมดานะห้ามพลาดเลยคันนี้รถสวยสุดๆเลย สีขาวด้วยนะครับ มีชุดแต่งล้อแม็กให้ด้วยนะคันนี้สวยมากๆเลย ใครที่กำลังมองหาเกียร์ธรรมดาอยู่นะครับ รีบมาจับจองคันนี้เลยนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอกันก็คือนะครับ Toyota Vios นะครับ เครื่องยนต์ 1.5 ตัว E Elephant นะครับปี 2009 นะ ราคาเงินสดฟังดีๆนะ ได้ยินแล้วห้ามตกใจนะ ขอย้ำเตรียมยาดมยาหม่องมาไว้รอเลยนะครับอ้าวราคาเงินสดสำหรับรถคันนี้นะครับ Toyota Vios เครื่องยนต์ 1.5 ตัว E Elephant นะครับ ปี 2009 ราคาเงินสดเราขายอยู่ที่ 169,000 บาทเท่านั้นนะครับ ฟังไม่ผิดนะ มาเดี๋ยวพาชมเลยนะครับอ้าวสำหรับ Toyota Vios คันนี้นะครับ เครื่องยนต์ 1.5 ตัว E Elephant นะครับ อ้าว เกียร์ธรรมดานะ ปี 2009 สีขาวสวยงามเลยนะ รถสวยมากเลยคันนี้ได้ล้อแม็กด้วยนะครับ นี่ อ้าว ล้อแม็ก มีล้อแม็กมาให้ด้วยนะครับ มีสเกิร์ตชุดแต่งนะ สเกิร์ตให้นะครับ อ้าว สีขาวสวยงาม หน้าหลังเดิมๆเลยนะ ไม่เคยติดแก๊สคันนี้รับประกันเลย ภายในสะอาดสวยงามนะ หุ้มเบาะหนังนะครับ นี่สภาพภายในนะครับ สะอาดสวยมากๆเลย เกียร์ธรรมดานะครับอ้าวกระจกไฟฟ้าแอร์เย็นหนาวเลยนะครับ รถพร้อมใช้งานมากๆคันนี้นะ ใครที่กำลังมองหารถเก๋งเกียร์ธรรมดาอยู่นะครับ รีบเลยนะคันนี้รีบด่วนๆเลยนะครับ ช้าเดี๋ยวอดนะคันนี้นะครับ สวยมากเลยได้สีขาวหน้าหลังเดิมๆนะครับ ไม่เคยติดแก๊สคันนี้นี่นะครับนี่เป็นตัว E นะ Vios ตัว E เครื่องยนต์ 1.5 นะครับอ้าวเกียร์ธรรมดาไม่เคยติดแก๊สอ้าวขอรับประกันเลยนี่น็อตหน้าหลังเดิมๆนะครับ ฝากระโปรงท้ายเดิมนะอ้าวนี่ซูมเลยนะครับ นี่สภาพนะครับ สีสันสวยงามเลยนะ พร้อมใช้งานมากๆอ้าวมาดูห้องเก็บของกันเลยนะครับ นี่อ้าวดูนะนี่นะครับยางอะไหล่นะ อยู่ครบเลยไม่เคยติดแก๊สนะครับ ใครที่กำลังมองหารถเก๋งเกียร์ธรรมดานะ ขับสนุกประหยัดน้ำมันนะครับตัวนี้นะ Toyota Vios เครื่องยนต์ 1.5 ปี 2009 นะครับ ย้ำราคากันอีกครั้งหนึ่งนะ ราคาเงินสดเราขายอยู่ที่ 169,000 บาทเท่านั้นนะครับ หาสภาพนี้ไม่มีแล้วนะ กับราคานี้นะครับ Vios เครื่องยนต์ 1.5 เกียร์ธรรมดาซูมเลขไมล์ให้ด้วยนะครับ ซูมเลขไมล์นะ นี่นะครับเลขไมล์แท้ๆนะครับ นี่202,000นะเลขไมล์นะครับแอร์เย็นหนาวกระจกไฟฟ้า ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ หน้าหลังเดิมเครื่องดีมากๆอ้าวมานะครับ มาดูเม็ดกันเลยนะ ต่อไปตำแหน่งต่อไปนะครับ นี่ สภาพเม็ดอาร์คนะครับ อยู่เดิมๆโรงงานเลยนะเราต้องดูตรงนี้ด้วยนะตำแหน่งนี้สำคัญมากนะครับ เม็ดอาร์คนะ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานต้องอยู่สภาพนี้นะครับอ้าวนี่นะรับประกันเลยนะครับ หายห่วงไม่มีอุบัติเหตุไม่เคยชนแน่นอนนะครับ สวยมากคันนี้นะได้สีขาวด้วยใครที่กำลังมองหารถเก๋งเกียร์ธรรมดานะครับสาวกเกียร์ธรรมดานะ พลาดคันนี้เสียใจแน่นอนเดี๋ยวจะติดเครื่องให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวติดเครื่อง แบบ มาแล้วนะครับนี่ติดเครื่องให้ดูเลยนะ มาดูห้องเครื่องกันเลยนะครับ นี่นะสภาพนะครับ สีสันสวยงามสีขาวนะครับ อันนี้ติดเครื่องแล้วนะครับ มาดูเลยนี่ซุ้มซอกนะฝากระโปรงนี่ฝากระโปรงเดิมๆนะครับนี่นะสภาพนะครับน็อตฝานี่ไม่ขยับเลยซุ้มซอกเสาเดิมนะ คานหน้าเดิมนะครับนี่ดุมหมุดเม็ดอาร์คอยู่ครบเหมือนเดิมเลยนะครับสีสันสวยงามเลยนะ นี่นะครับซุ้มซอกเสาเดิมฝากระโปรงเดิมนะครับน็อตไม่ขยับนะฝากระโปรงนะ ฝาเดิมสติกเกอร์อยู่เหมือนเดิมนะครับเม็ดอาร์คอยู่เหมือนเดิมฟังเสียงเครื่องนะเงียบมากดึงแส้ให้ดูด้วยนะเนี่ย นี่นะครับนี่ ควันอายไม่มีเลยนะสภาพนี้หายห่วงแน่นอนเครื่องช่วงล่างดีมากๆนะครับ นะ มาเช่นเคยนะครับเดี๋ยวจะทดสอบนะลองขับกันให้ดูกันสดๆเลยนะครับผู้ช่วยเราขึ้นไปเลย นะครับ สวยมากเลย Vios คันนี้นะใครได้ไปนี่คุ้มสุดๆเลยนะครับ Vios เครื่อง 1.5 นะครับเกียร์ธรรมดาปี 2009 นะ อ้าวนี่มา นี่แอร์เย็นหนาวเลยนะครับมีจอ CD ให้ด้วยนะนี่นะครับอ้าวนี่เดี๋ยวลองขับกันให้ดู สดๆกันอย่างนี้เลยอ้าวพร้อมแล้วไปเลยนะนี่เกียร์ธรรมดาขับสนุกนะครับประหยัดน้ำมัน ใครที่เป็นสาวกเกียร์ธรรมดานะครับขอแนะนำคันนี้เลยนะครับ Toyota Vios เครื่องยนต์ 1.5 นะครับ ตัว E Elephant นะเกียร์ธรรมดาปี 2009 ราคาเงินสดย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ 169,000 บาทเท่านั้นนะไม่มีที่ไหนขายแล้วนะโอ้ มีที่นี่ที่เดียวนะครับ ขายกันราคานี้นะ ถูกเหมือนได้ฟรีเลยจริงๆคันนี้ กับรถสภาพนี้นะ สีขาวสวยงามปี 2009 ด้วยนะครับ นี่เครื่องช่วงล่างดีมากๆเลยนะ แอร์เย็นหนาวเลย ห้ามลืมนะใครมานี่ต้องเตรียมผ้าห่มมาด้วยนะครับ <laughs> นี่มากันแล้วนะครับ ขับวนกันให้ดูอย่างนี้เลยสดๆกันแบบนี้เลยนะครับ นี่นะ มาละถึงแล้วนะ นี่นะครับ มากันเลยนะ นี่ ขับวนกันให้ดูแบบนี้กันเลยนะสดๆนะครับอ้าวรถของเรานะพร้อมใช้งานราคาถูกเบาๆนะครับอ้าว นี่นะครับสภาพลองขับกันแบบนี้เลยนะครับ อ้าวนะ สมาชิกท่านใดนะครับที่ดูแล้วชอบนะด่วนๆเลยสาวกเกียร์ธรรมดานะครับ รีบโทรมาเลยที่เบอร์ 0956698777 นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ 0956698777 นะครับ หรือท่านใดสะดวกเข้ามาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลยนะครับ นั่งรถประจำทางมาเรามีรถไปรับที่บขสนะครับ นั่งเครื่องบินมาเราไปรับที่สนามบิน ขับรถมาเองร้านเราติดถนนใหญ่สังเกตง่ายนะครับจ่าอ๊อฟศิลานำรถสวยๆคุณภาพดีราคาถูกมานำเสนออีกเช่นเคย ขอบคุณมากครับ